ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กลุ่มบริษัทกัฟ กูเม่แอนด์กุยซีน
ค่ะ เปิดมาเช้านี้หุ้นเอเชียส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงนะคะ ก็มีหลากหลายปัจจัยด้วยการอเมริกาลงไป แล้วก็ความกังวลใจเกี่ยวกับอุปทานที่ล้นตลาดหลังจากที่ อี ไอ เอ ออกมาบอกว่าตัวน้ำมันดิบคงคลังของอเมริกามีการเพิ่มขึ้นมานะคะ สองจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลนั่นเอง ไปดูกันค่ะ หุ้นไทยจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มองว่าเช้าวันนี้หุ้นไทยจะไปยังไงต่อคะ
เอาวันนี้คงซึมๆนะฮะเราเล่นตามปัจจัยต่างประเทศอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับเราเล่นตามปัจจัยน้ำมันนะฮะ เพราะฉะนั้น
ค่ะเล่นตามน้ำมัน
ราคาน้ำมันเมื่อคืนก็ย่อๆนะฮะ ย่อๆเพื่อไปต่อนะฮะเพราะวันนี้ตลาดเราจะซึมๆนะฮะ
อืม เขาย่อๆเพื่อไปต่องั้นก็แปลว่าหุ้นไทยก็อาจจะซึมๆเพื่อไปต่อด้วยเหมือนกันป่ะคะ
ก็ดูสัปดาห์หน้าน่าจะซึมไปต่อนะฮะ
ซึมไปต่อ
เพราะว่าในในตัวของเยอรมันเอ่ย หรือว่าดาวโจนส์นะครับก็เบรกขึ้นมาแล้วนะฮะก็ชนแนวต้านเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะย่อไม่เยอะแล้วก็เป็นการขึ้นเขาอาจจะขึ้นได้ดีพอสมควรนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นของเราอาจจะมีเซนติเมนต์นะครับ ในเชิงบวกนะครับแต่เราก็ไม่ค่อยมีเงินนะฮะ เงินที่จะเข้ามาซื้อค่อนข้างน้อยนะฮะเราสังเกตว่ามีการวนวนเล่นนะฮะ
ค่ะ
ก็ขายหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นอะไรกันรับเหมาแล้วก็มาซื้อหุ้นพลังงานกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเซ็ตก็จะไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนมากนะครับ แต่หุ้นจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งจะขึ้นฝั่งหนึ่งจะลงนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครใครที่ถือหุ้นพลังงานไว้นะครับในทิศทางที่ผ่านมาระยะเดียวก็คือจะทำนิวหายไปเรื่อยๆนะฮะแต่ใครถือหุ้นอย่างอื่นไว้ก็มียืนอยู่กับที่ก็ลงไปข้างล่างนะฮะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเล่นระยะสั้นตามเทรนด์ตอนนี้แนะนำหุ้นพลังงานเหรอคะ
ครับ ต้องต้องไปเขาเรียกเก็งกำไรนะ
อืม เก่งกว่า
ซึ่งก็คงมีน้อยคนที่เล่นกับมันแล้วชนะนะ
อืม
เพราะมันเหวี่ยงแรงมันไม่ได้ขึ้นแบบนิ่มๆมันมันมันเล่นแบบทำลายจิตวิทยาเราไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆก็คือ <laughs> ซื้อแล้วถือเฉยๆนะมันก็สุดท้ายมันก็ไปนะ
อืม
นะครับเพราะเทรนน้ำมันมันลงมาต่ำมากนะครับแล้วก็ คงคงขึ้นไปได้สักสามห้าเหรียญสี่สิบเหรียญนะฮะ
ค่ะ
นะครับหุ้นเราก็คงขึ้นไปได้นะครับแต่เซ็ตมันก็คงจะไม่ไปไหน
อืม
แต่หุ้นมันคงขึ้นเป็นราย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 ตัวนะฮะ
ค่ะ
นะครับทำนองเนี้ยนะครับยังไม่ลงอ่ะยังไม่ลง
ดังนั้น ยังไม่ลงนะคะ
<laughs> ยังไม่ลงยังไม่ลง
แต่แต่เคยคุยกับคุณนิพนธ์คุณนิพนธ์บอกว่ายังไงมันก็ต้องลง
อ่าก็ลงแต่มันยังไม่ลง
ตอนนี้ยังนะคะ
อ่าตอนนี้ที่มันทรายลงแล้วเนี่ยก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะ แต่แต่ถ้าใครถือสื่อสารมันอันนี้ลงไหมฮะตามที่ผมบอกถูกไหมฮะ คือมันไปดูเซ็ตเนี่ยไม่ได้นะฮะต้องดูเป็นเป็นรายรายกลุ่มรายตัวเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เอาเซ็ตเป็นสาระเนี่ยเล่นหุ้นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะมันสลับกลุ่มกันนะครับแต่สุดท้ายพอพลังงานขึ้นไปจบอ่ะมันก็จะทิ้งตัวลงนะฮะทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะฮะเพราะมันเป็นปัญหาก็คือปัญหาเศรษฐกิจโลกปัญหาใหญ่นะฮะซึ่งมันไม่รู้จะแก้ยังไงดอกเบี้ยติดลบแล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ฝั่ง supply side แล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะต้องลงไปจนกระทั่งผู้ผลิตเจ๊งหมดนะฮะมันถึงจะเริ่มผลิตกันใหม่นะฮะ
งั้นแสดงว่า อ๋อ ค่ะ
นะครับภาพใหญ่นะฮะ
ค่ะ อย่างนั้นแสดงว่าในมุมมองของคุณนิพนธ์ในระยะสั้นๆ ช่วงนี้เนี่ยก็ดูรายกลุ่มไปก่อนอย่างพลังงานนี่โอเค
ใช่
สามารถแอบอิงกันได้
ใช่
นะ แต่ว่าถ้าระยะยาวๆหน่อยแล้วเนี่ย
ใช่ ก็ลงแน่นอนฮะ
ลงแน่นอนยังไงคนมีของ
ผมก็มองเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยนะฮะ
คะอะไรนะคะ
ผมก็มองเซ็ตลงไปเจ็ดร้อยต่ำกว่าแต่ในในอีกสองปีข้างหน้านะฮะ
อืม
คือเวลาเรา plan เนี่ยเราต้องมองไปยาวๆโดยเอาตัวของ macro ของโลกนะฮะ
ค่ะ
ของปริมาณเงินที่จะอยู่ในตลาดของโลกเนี่ยเข้ามา เข้ามาเพราะตลาดหุ้นเราส่วนใหญ่ของไทยเนี่ยนะฮะเป็นไปตาม fund flow นะฮะเงินเข้ามาเยอะก็ขึ้นเยอะเงินออกเยอะก็ลงเยอะนะฮะคือขึ้นสูงกว่าความเป็นจริงลงกว่าความเป็นจริง
ค่ะ อืม
สูงลงก็ลงต่ำกว่าความเป็นจริงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ค่ะ
plan ข้างหน้าไปยาวๆได้เนี่ยเราก็รู้ว่าตอนนี้เราควรจะทำอะไร
อืมค่ะ
นะครับก็เป็น trading sell นะฮะพยายามลดพอร์ตไปถือเงินสดไปเพราะหุ้นที่เป็นขาลงมันเล่นไม่ได้หรอกกลับไปเล่นพวก
ค่ะ ค่ะ
derivative นะครับพวกที่เป็น short ไปเป็น put ไปเป็นตราสารขาลงโดยใช้เงินแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่นลงไปตอนนี้ก็ควรจะอะไรขึ้นมาก็ล้างล้างพอร์ตไปในทำนองนี้นะครับ
ค่ะได้
ภาพใหญ่เป็นอย่างนั้นจริงๆประเทศเราก็ไม่รอดหรอกนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เห็นภาพภายใน สอง ปี เจ็ดร้อย จุดนะคะ
ใช่ แต่ผมคิดว่ามันลงไปตั้งแถวบริเวณนั้นตามเทคนิคนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้เห็นภาพขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไอรานั่นเองยังคงยืนยันจุดยืนเดิมนะคะ ใครมีของอยู่ก็ค่อยๆทยอยขายกันไป ส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้ว ขอให้ผู้ชมโชคดีในการลงทุนสวัสดีค่ะ
ล้านลา Money Expo มหกรรมการเงินของคุณเท่านั้น Money Expo ที่ทำทุกฝันของคุณให้เป็นจริง จะทำเรื่องไหนทำได้ทุกอย่าง